โอ้อยู่ไกลๆ เห็นเจ้าเทา อยู่ใต้ร่มไม้ สักทองนะครับ ต้องเอาเขากลับบ้านแล้วนะครับ ค่ำมาแล้ว ค่ำมาไวๆแล้ว กลับไปที่บ้าน ห้องหอเฮียนชาน เพื่อความปลอดภัย วันนี้วัน ชดเชย ฉัตรมงคลครับ เดี๋ยวขอไป โอ้นก โอ้นกบินโฉบไปนู่น นกอะไรนะ โอ้นกอะไรนะ บินโฉบไปไวๆ สงสัยมากินปลา ค่อนแน่ๆเลย โอ้ปลาเล็กปลาน้อยเสร็จกับนกนี่ละมั้ง อิ่มแป้ไปแล้วผม เนื่องจากน้ำเหือดแห้ง น้ำเหือดแห้งไปแล้วนะครับ โอ้สงสารปลาเขาจะ แห้งน้ำ สงสารจังเลย ไปดู ไฟ ในคืนวัน พระ เพิ่นจะสว่างไหมเนาะโอ้เห็นไหมครับ สว่างจริงๆเห็นไหมยังไม่พบค่ำเลย ไฟสว่างจริงๆครับ โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหม คุณลุงคุณป้า วันพระวันเจ้า ไม่มีพลาด ไฟบ้านคุณ ยายเพิ่นก็สว่าง แต่ไฟนั้นเป็นไฟฟ้าโดยตรง แต่จุดนี้คือไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ติดไว้ให้เจ้าปีชา สว่างเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหม โอ้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับคืนนี้เป็นคืนวันพระ สว่างจ้าตั้งแต่หัวค่ำเลยพระอาทิตย์ยังไม่ รับตาเลย แสดงว่าคุณลุงคุณป้าเจ้าปีชา มันไปรับศีลรับพรเด้อ โอเคครับ เห็นไหมครับ ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่ มีแต่ศรัทธาเคารพ บูชาอย่างญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งครับ ขอบันทึกไว้ครับเห็นไหม โอ้มุมนี้เด็ด ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจ้าปูเป้เตรียม เช็ดรถพาหนะออกไปบัตรงาน วันทำการปกติแล้ว โอ้เป้ก็ได้หยุดชดเชยเลยเป้ เอาดีนะ ข้าราชการไทยได้หยุดชดเชย ได้หยุดพักชดเชย น้องเป้มันก็เป็นราชการ ข้าราชการ หน่วยทหารอากาศนี่ หน่วยเดียวกับลุงเมื่อก่อนนะ เลือดสีเทา เราอากาศโยธิน เราอากาศโยธิน หวัดดี หวัดดี <laughs> เจ้าบัดดี หิวเหรอ หิวเลยลูก เดี๋ยวข้ายังไม่ได้เอาอาหารมาข้าเอาไปให้นกพิราบ รอก่อนเนาะรอก่อนนะลูกเนาะ เอาเจ้าเทาก่อนกลับก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมากินเนาะเดี๋ยวค่อยกินนะลูกเนาะ โอเคเข้าใจไหม เข้าใจที่บอกไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมลูกเข้าใจเนาะ ใจเนาะเข้าใจที่พูดเนาะ เข้าใจที่พูดเนาะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะ รอนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆคอย โอเค วันนี้ยัง ประเมินแล้วไม่พอที่จะเอานะครับ ต้องหยุดอีกวันหนึ่งก่อน หยุดอีกวันหนึ่งก่อนวันนี้ยังไม่พร้อม ต้อง น่าจะ หยุดพิเศษอีก3 วันข้างหน้านะครับ วันนี้ยังไม่พอจะเอา ก้นเขายังไม่ หลุดหมด อย่างเจ้าปิชาเคยบอกไว้มาชาเนาะ มาชานะ ปิชามันเคยบอกข้านะ ปดี ว่ากล้วยจะพอเอามันต้องก้นมันต้องมนหมดเพราะเอามา นี่ก้นมันยังไม่มนหมด เลยยังไม่พอเอานะชาเนาะ รอให้มันก้นมนหมดก่อนนะลูกเนาะ ขั้วมันยังไม่หมดเลย รอก่อนงวดหน้างวดหน้า วันนี้ปล่อยผ่านไปก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวาน วันนี้ยังไม่พอเอา มันต้องแก่กว่านี้ก่อน ขืนเอาไปแล้ว แก่ไม่ได้ที่ พุกบ่มไปก็สุกไม่หวาน รอ หยุดอีกรอบหนึ่ง รอบหน้า รอบหน้า เป็นวัน พืชมงคลพอดีแหละ เออ ใช่ใช่เสาร์อาทิตย์หน้าตรงกับวันพืชมงคลพอดีเลย โอเค